Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนครับวันนี้ก็เรามาเล่นกันหน้าบ้านพี่ต้นน้ำเหมือนเคยนะครับวันนี้เราได้ของขวัญของใครเนี่ยใครซื้อให้ ของขวัญต่างๆที่ซื้อให้วันเกิดต้นน้ำที่คลิปล่าสุดนะครับอ้าวแล้วพี่ Omelet ก็เอาเจ้าโพนี่มาซ้อนท้ายรถกระบะซะแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหทำไมรถกระบะมันอืดอย่างเงี้ยนะคะ น้องเชเบตก็เล่นกับรถสกูตเตอร์คู่ใจคันเดิมครับเฮ้ยพี่วุ้นเส้นทำอะไรเนี่ยโอ้โห ก็ตดอีกเข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงโอ้ยระวังนะโอ้โหโอ้โห โดนก้นน้องไปสองดอกเต็มๆเลยนะครับผม พี่ Omelet นะครับออกมาแต่ก็ไม่มีของเล่นกับเขานะดูดิ Omelet ไม่มีของเล่นเหรอคะ น่าสงสารจังเลยเป็นเด็กไม่มีของเล่นคนอื่นเขามีของเล่นหมดเลยดูดิ โอ้โห ไม่มีของเล่นแล้วก็เอาโพนี่ไปซ้อนท้ายรถเขารถเขาเลยไม่ไปเลยเนี่ยมันหนักโพนี่หรือเปล่าเนี่ยฮะ พี่ต้นน้ำสนุกไหมครับรถคันนี้มันไม่ค่อยแรงเลยนะ โอ้โห นี่วันนี้พ่อเอ็มซื้อสกูตเตอร์ใหม่มาไปดูสกูตเตอร์พ่อเอ็มไหม ไหนไปดูกันและนี่ก็คือสกูตเตอร์คันใหม่ของพ่อเอ็มนะครับที่ซื้อมานะครับจะลองให้เด็กๆซ้อนเดี๋ยวใครจะซ้อนบ้างใครจะซ้อนบ้าง ต้องเด็กตัวเล็กๆหน่อยนะตัวใหญ่ถ้าจะไม่ได้เดี๋ยวเราเริ่มจากใครดีเนาะ ให้พี่ต้นน้ำก่อนดีกว่ามา ตอนนี้พี่ต้นน้ำนะครับขึ้นสกูตเตอร์พ่อเอ็มแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปไกลๆก่อนตรงนี้ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่นะครับมาตรงนี้หน่อย เราจะเริ่มมันมี3 speed นะครับพ่อเอ็มจะเริ่มตั้งแต่ speed แรกนะครับเป็น speed eco นะครับมันจะไม่แรงมากนะ แล้วเดี๋ยวให้พี่ต้นน้ำเขาเป็นคนถือกล้องให้แล้วกันนะครับผม นะครับตอนนี้พี่ต้นน้ำพร้อมแล้วนะครับแล้วก็มีน้องเชเวตอยู่ข้างนะเดี๋ยวเราจะลองขับสกูตเตอร์แบบเบอร์เบาที่สุดไปนะครับพร้อมยังพี่ต้นน้ำ จับไว้ดีนะช้ามากครับ ตอนนี้ไปแล้วนะครับ อ้าวกำลังจะแซง Omelet แล้วครับ
เอาเลย
โอ้ Omelet วิ่งหนีแล้ว โอ้สกูตเตอร์ครับต้นน้ำเป็นคนซ้อนครับเป็นเบอร์เล็กที่สุดนะครับ เป็นเบอร์ที่เบาที่สุดนะโอ้ไปแล้วโอ้โหมันเส้นลบโอ้โหโฉบเฉี่ยวมากโฉบเฉี่ยวมาก โอ้โห ไปเลยไปให้สุดทางเลย สุดทางเลยครับต้นน้ำเสียวไหมลูก เกาะแน่นเลยนะครับต้นน้ำนี่เบรกก่อนเบรกก่อนเพราะพ่อเอ็มขับมือเดียวนะครับอันตรายเหมือนกันนะ มาต่อไป เราจะปรับเกียร์เป็น เกียร์แรงที่สุดนะครับ อ้าวกดกิ่งไว้รอเลยพร้อมยังไป อันนี้เร็วที่สุดนะครับ เอาแล้วถอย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 
ไปไปไป
ถอยถอย Omelet ต่อไปจะเป็นเบอร์ที่แรงที่สุดนะครับผมนะลองดูนะ1 2ไป
มันจะรับรับ
โอ้โหโอ้โหดูความเร็วครับ
What? What? What?
<laughs> ต้นน้ำกระเด็นออกมาเลยครับพ่อเอ็มถ่ายไปมือนึงครับอีกมือนึงไม่มีเบรกนะอันตรายมากนะครับเอาลงก่อนต้นน้ำแขนพ่อเอ็มล็อกละ <laughs> ตามเลยนะครับผมพี่ Omelet พร้อมยัง เชอร์เบตไม่ยอมนะครับไปไม่ได้แน่เลยเดี๋ยวพักก่อนนะครับเชอร์เบตไม่ยอมให้พี่ Omelet ไปนะครับผม
เอาโควิด
อ้าว
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
หนึ่ง
ขอถ่ายนี้
อัน นี้ speed เร็วที่สุดนะครับเดินหน้าหน่อยพี่ Omelet เดินหน้าหน่อย
ขอถ่ายหน่อย
หนึ่งทำไมไม่ยืนตรงๆล่ะหนึ่ง ไป ยืนตรงๆนะ อันนี้คือเบอร์ที่แรงที่สุดนะครับถ่ายโดยพี่ Omelet นะครับ โหดูครับ น้องเชอร์เบตวิ่งร้องตามนะ โอ้โห โอ้ต้องเบรกแล้วครับแรงมาก โอ้ย เบรกก่อน เบรกแล้วกลับไปหาน้องเชอร์เบตก่อนนะ หาน้องเชอร์เบตแล้ว อุ้ยอุ้ยเอาต้นน้ำเร็วกลับมาเร็วกลับไปเร็วลูก วิ่งมาตามมา เอาละครับเอาละโอ้แรงมาก ไปดูน้องเชอร์เบตเอาน้องเชอร์เบตโอ้โห ก็ให้ลูกขึ้นแล้วลูกไม่ยอมขึ้นน่ะเห็นไหมนี่ขึ้นไหมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นตรงนี้ ให้ป้าอุ้มเหรอ โอ้โหนี่นะครับก็คือสกูตเตอร์คันใหม่ของพ่อเอ็มนั่นเองนะก็แบ่งเด็กๆได้นั่งกันบ้างครับหลังจากได้นั่งสกูตเตอร์ครับมันรู้สึกยังไงครับ ซิ่งไหมครับ ซิ่งไหมโอ้โหพี่ต้นน้ำเขาตัวเล็กมากเมื่อกี้เขาเกือบตกสกูตเตอร์นะส่วนน้องเชเบตนะครับไม่ยอมให้คนอื่นขึ้นนะครับ ไม่ยอมแล้วตัวเองก็ไม่กล้าขึ้นนะครับพัวพันกับพ่อเอ็มอยู่นั่นแหละเป็นไงบ้างครับนั่งสกูตเตอร์ ชอบไหมครับ แต่ยังขับไม่ได้นะเพราะว่ามันแรงเกินไปสำหรับเด็กนะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มซื้อคันใหม่ให้นะครับโอเคนะครับคลิปพาเด็กๆมาเล่นสกูตเตอร์ลองนั่งดูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปเล่นกับเพื่อนๆไปสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย